This video sponsored by EA. สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้เราอยู่กันใน expansion pack ใหม่ของ The Sims นะคะ นั่นก็คือ Adventure Awaits ค่ะ มาแล้วจ้า The Sims 4 Autumn Sale ลดสูงสุด 60%ลดฉ่ำลดจุก Business and Hobbies ลดเหลือ 824 จาก 1,099 Foreign Expansion Pack ลดเหลือ 549 จาก 1,099 Get to Work ลดเหลือ 439 จาก 1,099 ลด 60%หรือใครอยากจะทำฟาร์มเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด Cottage Living ลดเหลือ 549 จาก 1,099 และ Expansion Pack ใหม่ Adventure Awaits ออกแล้วเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องนะคะ และถ้าหากใครที่อยากจะสนับสนุนกันก่อนการชำระเงิน ให้กดไปที่ Apply Promo Code ตรงนี้ จากนั้นพิมพ์ Creator Code Mintsher ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Apply ด้วย ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดค่ะ สภาพอากาศโคตรแย่ นี่คือสว่างสว่างแต่เหมือนแบบว่าจะมีเมฆหมอกครึ้มอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือแบบครั้งแรกเลยทุกคน สิ่งก่อสร้าง Build and Buy เนี่ยก็คือยังไม่ได้มีการกดแต่อย่างใดเลยค่ะ เราอยากลองดูว่ามันมีอะไรบ้างจริงๆแล้ว expansion pack นี้มันน่าจะเหมาะกับแบบเด็กน้อยไหมอุ๊ย คุณพี่ทำอะไรคะ หาอะไรกินหรือเปล่าเอ่ย ที่นี่คือที่ไหน อันนี้เป็นลานนั่งเล่น อันนี้ก็เป็น retreat แล้วเราไปได้เดี๋ยวนะ เราไปไหนดีวะ Jellyfish Junction ไปไหนดีอะทุกคน เราจะซิ่งไปไหนกันดีวะ ไป Jellyfish ออกไปดูแมงกะพรุนก่อนปะ เราเดินทางมาตรงไหน <laughs> ทำตัวไม่ถูกเลยอะเล่นหลายเกมเกินแล้วแบบพอกลับมาเล่น The Sims แล้วมันก็งงๆว่ามุมกล้องหมุนยังไงวะสวัสดีจ้าหนูผมน่ารักมากเลย ตรงนี้ก็คือมีสถานที่ให้วาดรูปแล้วเงินคือ มีอยู่500เดินลุยน้ำได้ ไปเลยจ้านี่ เดิน เฮ้ยโอ้ย ลงเป็นทะเลเลยเว้ย แมงกะพรุนอยู่ไหนวะ อุ้ยตรงนี้มีแบบ ซากเครื่องบินตกด้วย ตกในน้ำแล้วตกแบบอย่างนี้เลย <laughs> ปีกหักด้วย ตรงนี้เหมือนเป็นแบบ สถานที่นั่งพักผ่อนเล็กๆนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำให้ใช้บริการ เฮ้ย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  นี่หรือเปล่า นี่คืออะไร แล้วฝนตกช่ำอีก โอ้ my god เฮ้ย มีเรือว่าง มีเรือว่าง ไปเร็ว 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 เขาลงจากเรือแล้ว ยังกับอยู่กระบี่ไปแล้วค่ะ นักซิ่ง โอ้โห หรือว่า expansion pack นี้ไม่เหมาะกับกูอะแล้วแมงกะพรุนอยู่ไหนอะฉันอยากจะเห็นแมงกะพรุนจังเลยอะคุณพี่สามารถลงไปแบบ ใต้น้ำได้ปะ ไม่ได้ ยังไม่เจอแมงกะพรุนแฮะทุกคนเราไปไอ้นี่ไหมเราย้ายสถานที่ไปตรง Palm Bird Park ตรงนี้มาสนามเด็กเล่นเหรอมันน่าจะเหมาะกับเด็กอะเฮ้ยแล้วตรงนี้มีความแบบรีทงรีทีทเอาไปตรงนี้ก่อน ความใจง่ายนี้นั้นอะตรงนี้มีความเป็นเหมือนเป็นโซนแบบครัว ก็เหมือนเป็นแบบสถานที่พักผ่อนอะไรเฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ้า อย่างนี้เริ่มต้นจากศูนย์ก็ไม่ใช่งานยากแล้วนะคะกับ expansion pack นี้อะมีเตียง มีที่ทำอาหาร หรือว่าจะไปแบบแฟรี่ใช่ปะเราก็นอนกับพื้นได้ เริ่มต้นจากศูนย์จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แต่ว่าพอเห็นตรงนี้แล้วมันอยากจะทำแบบนี้ทุกคน หลังคาใสมันน่าจะเหมาะสมแบบนี้ เห็นปะนี่เราทำเป็นหลังคาใสให้นะคะ เปลี่ยนแปลงพื้นที่ให้ มีสระว่ายน้ำมีฟิตเฮ้ยมีทุกอย่างมีฟิตเนส มี ห้องน้ำอันนี้คือฟิตเนสเหมือนกัน เป็น workout เครื่อง workout ไอ้ปั่นจักรยานเนาะมาตรงสนามเด็กเล่น แต่เราโตแล้วนะ หรือว่าจะมาตรงนี้ เป็นแคมป์ มาสนามเด็กเล่นก่อนแล้วกันไม่ได้ไปสักที <laughs> นี่นะหรอสนามเด็กเล่นแล้วมีแบบให้ปลูกผักตรงนี้ได้ด้วย โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบ สวนเล่นโอ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ ขอไปแบบลองไปสร้างน้องเด็กอีกตัวหนึ่ง <laughs> หน้าตาน้องอันนี้คือแต่งหน้าให้น้องแล้ว เราก๊อปแก้มตาปากไปนะคะ ในทุกชุดเลยน้องจะได้แบบหน้าเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อย ความหิวน้องตอนนี้คือแบบ ที่สุดแล้วอะแล้วเรามาเกิดในบ้าน ตรงนี้ก็มีสนามเด็กเล่นนะข้างๆอะน้องกำลังจะล่วงลงมาจากสไลเดอร์ วู้ <laughs> เออเว้ย ดูสนุกดีแฮะทุกคน play อันนี้เข้าไปในอุโมงค์ปะเดี๋ยวขอ pause ขอ pause อยากเห็นนะอยากเห็นในรูเอ้า <laughs> ไม่สามารถเห็นได้ นี่ไงมาแล้วลูก สนุกปะเด็กน่าจะชอบนะคะแบบเนี้ย เด็กๆน่าจะมีความสุขกันน่าดูอุ้ยแล้วปีนลงเองเลยว่ะ โอ้ my god ไหนเราไปไหนกันดี เราไปที่ Plum Bird Park ตรงนี้แล้วกันนะคะปะนี่ไงสกายมาเจอกับลินแล้ว <laughs> โอเค ตรงนี้ก็มีคืออยากเล่นในกระเป๋านี้เขาเรียกว่ากระเป๋าปะ <laughs> นี่ไงสร้างประติมากรรมทรายกับลินนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบ ของเด็กเล่นต่างๆ โอเค อุ้ยสไลเดอร์มาแล้ว สไลเดอร์ที่มีน้ำไหลออกมา แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เขากำลังสองคนนี้นั้นกำลังปั้นดินปั้นทรายกันอยู่นะคะทุกคน อุ้ยแล้วปั้นเป็น รูปต้นวัวเหรอ อุ้ยน่ารักอ่ะ ว่าดูดิ แล้วน้องก็กำลังไปไอ้ที่หลุมนั้น มันเอาไว้ให้เราชมเฉยๆอย่างนี้เหรอ ใช่ไหมอุ้ยดูดิ อลังการเกินอ๋อเราเข้าไปไม่ได้นะคะ อย่างนี้ตรงนี้ก็ไอ้นี่ได้เลยดีเนี่ย พวกหาของป่าได้เลยอะทุกคน นี่ไงยิงธนู ฝึกยิงธนูมา quest มีการเดินทางครั้งใหม่นะคะ ซื้อเพื่อนตุ๊กตาขนสัตว์ใหม่เฮ้ยแต่ขอดู การยิงธนอ <laughs> ทุยการอ่ะ ไม่เป็นไรลูกเราเริ่มใหม่ได้เนอะสกายเนอะเดี๋ยวขอดูไอ้นี่ก่อนนะคะทุกคนถือคาถาอุ้ยผีเสื้อ Kids ตุ๊กตานี่ไง ตุ๊กตายูนิคอร์น ซื้อตุ๊กตายูนิคอร์นให้น้องแล้วกัน ไม่ได้เปิด BB Move Object นี่เป็นตัวนี้ แล้วตัวที่เราซื้อให้น้องอ่ะ คือ ยูนิคอร์นตัวนี้ แล้วก็มีไอ้เจ้าเด็กอันนี้ทุกคน นี่ เอาอีกรอบอะไรก็ได้แต่อย่าให้ไปโดนคุณลุงคนนั้นนะ เดี๋ยวมันจะเป็นเอาคุณพี่อย่าเพิ่งวิ่งค่ะ คืออันตรายมาก น้องกำลังจะยิงยิงอุ้ย ลิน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  เออ ยิงออกได้อยู่ รอบนี้ไม่ล่วงพื้น มาลูกไหนลองมาดูตุ๊กตาตรงนี้สิเล่าเรื่องลับๆ อ๋อแต่เดี๋ยวนะ อันนี้มันไม่ใช่ของเรานะคะทุกคน เราน่าจะต้องกลับบ้านไปซื้อก่อนใช่ปะกลับบ้านมาแล้วแล้วก็ซื้อเจ้าตุ๊กตายูนิคอร์นมาไว้ที่บ้านแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนเราลอง turn into imaginary friend ไหมโอ้แน่ใจเหรอว่าจะทำให้ตุ๊กตาตัวนี้กลายมาเป็นเพื่อนในจินตนาการ ซึ่งไอ้เจ้าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนมาเป็นเพื่อนในจินตนาการได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยใช่ปะบุคลิกได้หลังจากสร้าง imaginary friend แล้ว ถ้าเรายังไม่ได้เปลี่ยนให้น้องเขาเป็น imaginary friend หรือเพื่อนในจินตนาการก็ยังเปลี่ยนได้อยู่เดียว เปลี่ยนชื่อได้นี่ไง ชื่อ Pretty แล้วกัน อันหลังลบทิ้งนะ ชื่อน้อง Pretty แล้วก็เราเปลี่ยนให้เจ้าตุ๊กตาตัวนี้เป็น Creative นะคะน้อง Pretty แล้วก็เล่นได้อ่ะ Turn into เลยมา และนี่คือสิ่งที่เราอยากจะเห็นที่สุดใน expansion pack นี้ ได้หรอ อุ้ย กลายเป็นอุ้ยเราดูขาดิค่ะ ก็คือเป็นมงเป็นมาแขนก็ เฮ้ยทุกคนดูดิโอ้โหแล้วผมสีเหมือนไอ้นี่อ่ะ ไม้กวาดขนไก่ <laughs> สีแบบไม้กวาดขนไก่มากลูก แต่น่ารักนะ มีเพื่อนเป็นตุ๊กตาในจินตนาการอ่ะ ดูดิทุกคนแล้วชีคุยกันแบบ เฮ้ย มี say goodbye forever ด้วย ก็คือ ส่งนางกลับไปเป็นตุ๊กตาได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะถ้าใครที่แบบมีลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วก็แบบเดี๋ยวน้องจะเหงาไม่มีเพื่อนเล่นก็คือนี่ซื้อตุ๊กตาจบอย่างนั้น เล่นบทบาทสมมุติเป็นนักสำรวจอวกาศกับพริตตี้ เป็นโจรสลัดเล่นบ้านเล่นปราสาทเทพนิยาย ไหนเล่นบ้านคืออะไร แล้วสองคนก็คือ เสกของออกมาแบบนี้แล้วก็เล่นกับเพื่อนในจินตนาการแบบนี้เลยค่ะ แล้วน้องก็เหมือนจะได้เป็นทักษะมาใช่ปะความคิดสร้างสรรค์นี่ แต่พอเล่นเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยบ้านก็ไม่ได้เละเทะนะคะ แล้วความเก๋คืออะไรรู้ป่ะทุกคน อันเนี้ยเด็กเห็นได้อย่างเดียว ถ้าเปลี่ยนไปเป็นมุมมองของลินเนี่ย น้องยังคงเป็นตุ๊กตาเหมือนเดิม แล้วถ้าเปลี่ยนมาเป็นของสกายก็คือ แอบหลอน เอาดีๆ หลอนไหมอะทุกคนทุกคนดูดิ เราลองให้เจ้าสกายเล่นบทบาทสมมุติสร้างเกาะร้างกับพิตตี้ อยากเห็นว่าในมุมมองของลินเนี่ยจะเป็นยังไง 1 2 3 เด็กก็คือ <laughs> เอาจริงๆถ้าเป็นเรื่องจริงกูหลอน เล่นกับใครก็ไม่รู้อะแต่ในจินตนาการคือแบบมีทุกอย่างเลยอะต้นไม้มีเกาะกลางอะไรเงี้ย แต่แบบ The Sims เป็นเกมตลก ในโทรศัพท์ก็สามารถ plan outdoor kid camp ได้นะคะทุกคน ไปสิไปสิ นี่ไงคือเราจะต้องเลือกวันเวลาสถานที่ อุ้ยกินอาหารเช้า รับประทานอาหาร collect butterfly อุ้ยทุกคน กินป๊อปคอร์นกินอาหารกลางวันอ๋อสะอาดเสิร์ฟอาหาร เดี๋ยวนะ อันนี้คือตอน6โมงใช่ไหม แล้วก็9โมงเป็นสร้างทักษะกายภาพ มีการยิงธนู 10โมงกิจกรรมทางน้ำ เอ้ย ไม่ใช่ 10โมงบ่ายโมง จริงๆแล้วเราอยากจะลองจับผีเสื้อนะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ Care and Mentor Children อ๋อ โอเค ตอนบ่ายโมงเป็นกิจกรรมทางน้ำก็คือว่ายน้ำกับพายเรือ แล้วก็5โมงมีกองไฟ อุ้ยทุกคนคิดถึงตอนแบบเรียนน่ะ อันนี้ก็คือหลับนะคะ4ทุ่มเข้านอน อันนี้ตั้งกฎนะคะทุกคน เราจะเลือกเป็น Child Skill Elimination ละกัน ลองดู กดไป กดไปก่อน แล้วทีนี้เนี่ยเราขอทำให้โกงความต้องการน้องไปเลยนะคะ ทำให้น้องมีความสุข เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องไปตอนไหนอ่ะทุกคน ไหนเดี๋ยวเราลองเดินทางไปตรงแคมป์ดูนะคะทุกคนว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าตอนเนี้ยมันไม่ขึ้นอะไรเลย พักร้อนวันหยุดเริ่มในไม่ช้านี้ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางพักผ่อนตอนนี้หรือไม่ โอเค เฮ้ยนี่ไงเราต้องมาเอง camper อันนี้คือมาตอนบ่ายหนึ่งนะคะ ไม่มีอาหารเช้าตอนนี้ เราต้องว่ายน้ำก็คือคายักนี่ไง แล้วน้องเล่นเองได้ด้วย เฮ้ยนี่ไงมีเพื่อนมาด้วยทุกคนดูดิ อุ้ยน่ารักว่ะ สรุปแล้วคือต้องมาเองเด้อ ไปเลยลูกสกาย ไปกับเพื่อนเหรอ นี่เรามีแบบน่าจะเป็น mentor หรือเปล่า น้องอยากจะไปไหนก็คือไปได้เลยพายเองได้ลูก โอ้โห ไม่มีใครสอนด้วยนะ อันนี้คือพายเอง แล้วเขาก็จะคอยดูแลอยู่ตรงนี้อุ้ยสุดยอดไปเลย โอเค ตอนนี้ก็คือ5โมงแล้ว6โมงแล้วค่ะทุกคนถึงเวลารอบกองไฟ นี่ไง อุ้ยเด็กเต็มไปหมดเลยอะแล้วก็เด็กข้างหลังเหมือนแบบจะเล่นซ่อนแอบกันอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าน้องปิดตา นี่ไงเห็นปะ วิ่งแล้ววิ่งแล้วนี่ นางวิ่งตามหาเพื่อนแล้วใช่ปะ ตรงนี้ไม่มีนะลูกอยู่ไหนกันอะ ไปแอบที่ไหนอะไปแอบไหนไกลนะ มันจะอันตรายนะ ไม่เห็นมีใครแอบเลยเหมือนแบบ <laughs> เหมือนโดนเพื่อนแกล้งปะว่าแบบหาให้เจอนะแล้วก็เลิกเล่น <laughs> ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาสนุกของเด็กๆนะคะก็มานั่งเล่าเรื่องรอบกองไฟกันค่ะทุกคน <laughs> นี่เด็กคนอื่นๆก็คือแบบอยู่กันเต็มไปหมดเลยเห็นปะ ตอนนี้ก็คือ4 ทุ่มแล้วเนอะได้เวลาเข้านอนแล้วค่ะ ซึ่งเขานอนกันยังไงอะเขานอนรวมกันไหม นี่ไงมันก็จะมีแบบเตียงใหญ่อะไรอย่างงี้ปะ กี่คนอะเด็กเยอะมากไม่พอนอนหรอก เฮ้ยพออยู่นี่ไง นี่อาจจะเป็นห้องที่เรานอนได้หรือว่าเรานอนได้ทุกห้องก็ไม่รู้อะ เรานอนรวมกับเด็กคนอื่นๆดีกว่าไหม มานอนเตียงนี้แหละเอ้ามีคนแล้วอ๋อเขานอนข้างบนเราก็ให้เจ้าสกายของเรานะคะนอนข้างล่างไปเลยแล้วกันเนาะแล้วก็มีโต๊ะนี้ด้วยนะเป็นเหมือนโต๊ะคราฟกระดาษนะคะทุกคน เป็น Start Be Crafty Challenge ประดิษฐ์โอริกามิ Paper Airplane พับแบบไอ้นี่หรอเครื่องบินน้องนอนเต็มอิ่ม <laughs> น้องนอนเต็มอิ่มแล้วโอเคแล้วก็กำลังจะไปทำสมูทตี้กินเฮ้ยปั่นเองทำเองไม่งอแม่หรอกอย่างนี้อุ้ย เลิศมากแล้วคือที่ชอบอะทุกคน <laughs> ตัวไม่ถึงเคาน์เตอร์ก็ต้องแบบเอาเก้าอี้มาวางอีกทีนึงแล้วค่อยขึ้นไปยืนปั่นมาค่ะเดี๋ยวเราให้น้องลองมาพับเครื่องบินกระดาษกันดูดีกว่าดูซิพับออกมาแล้วจะล่อนได้ไหม เสร็จแล้วเหรอไหนดูดีเสร็จแล้วเหรอลูกนี่ไงแล้วก็ปาได้ด้วยมา นี่แหละคือของเล่นสมัยตอนเราเป็นเด็กจิ๋ว เฮ้ยล่อนได้ไกลอยู่แล้ววันนี้คือท้องฟ้าสดใสด้วยทุกคนดูดิ ว่าแต่ถึงเวลาอาหารเช้าหรือยังนะอุ้ยจะถึงแล้วนี่ใช่ไหมเรากินข้าว ตอน9 โมงปะอ้าวเอ้ยอาหารเช้ากินตั้งแต่6 โมงไอ้บ้าเอ้ย9 โมงคือจะต้องไป collect butterfly นะคะแล้วก็ ไอเนี่ยยิงธนู ว่าแต่ collect butterfly นี่หรอวู้ สวยมากมาเลยน้องหยิบตะข่ายขึ้นมาแล้วฟาดอุ๊ย อย่างกับเล่น Animal Crossing แล้วได้เป็นผีเสื้อมานะคะนี่ใกล้ๆกันตรงนี้มันมีดอกไม้อันใหญ่ๆอยู่นะคะซึ่งเราก็สามารถเอาไอ้นี่มาปล่อยได้หรอผีเสื้อนี่ไงเราเอาผีเสื้อมาปล่อยตรงนี้ เดี๋ยวนะแคมป์ของเรา จบลงแล้วค่ะทุกคนโอเคต้องกลับบ้านอัตโนมัติโอเคตอนนี้ก็คือแคมป์พาเรากลับมาส่งบ้านแล้วนะคะซึ่ง ตอนเนี้ยก็ยังสงสัยในความ ไหนแมงกะพรุนวะเด็กบางคนที่โรงเรียนกำลังใจร้ายกับเพื่อนคนหนึ่งของฉันฉันอยากจะช่วยแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีคุณคิดว่าฉันควรทำยังไงก้าวเข้ามาและยืนขึ้นเพื่อเพื่อนของคุณโอ้โหยืดอกมากขอบคุณสำหรับคำแนะนำลินให้คำแนะนำสกายซึ่งส่งผลต่อคะแนนบุคลิกภาพของเธอการบริหารความขัดแย้งเพิ่มขึ้นค่ามารยาทสังคมลดลงทุกคนแมงกะพรุนอยู่ที่ไหนตรงนี้ก็ไม่ใช่หรือว่าเราต้องไปแถวนี้หรือเปล่าทุกคนเราลองมาแถวนี้ดูเรายังไม่ได้ไปตรงนู้นนะคะฝั่งขวา ไปกับลินด้วยละกันเผื่อมีอะไรไหนสิทุกคนฉันอยากเห็นแมงกะพรุนนะ เห็นสักครั้งแล้วพอเลยอ่ะฉันอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้นะที่ไม่เจอแมงกะพรุนในโลก The Sims อ่ะแต่มินคิดว่ามันคือตรงแถวแถวบ้านเรานั่นแหละเพราะว่ามันเป็น jellyfish เนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหม ก็ได้กลับบ้านละ <laughs> แล้วตรงนี้คือมีแบบซากปรักหักพังด้วยนะอุ้ยโนมน่าสงสารจังเลยอ่ะน้องมานอน <laughs> จมน้ำอยู่ตรงนี้ตรงนี้มีผีเสื้อให้เราจับได้ด้วยนะตรงแถวแถวตรงนี้ คิดว่าผีเสื้อมันก็น่าจะมีทั้งหมดหุยทุกคนดูดิ เฮ้ยเพิ่งเห็นเหมือนลานไอ้นี่เลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะลานแอโรบิก <laughs> My God หูแล้วคุณพี่คุณ <laughs> เหนื่อยจัดเลยทุกคนเมื่อกี้เห็นภาพปะเห็นคุณพี่เขายกน้ำดื่มปะ My God เอาเป็นว่าเราเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่มาเราไม่สามารถเห็นแมงกะพรุนได้อะโอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่า map ของ expansion pack ใหม่เนี่ยถือว่าทำออกมาได้แบบสวยดีนะความน้ำเอยในวันที่มีแดดออกอย่างเงี้ยคือสีน้ำสวยมากๆถ่ายรูปสวยมากค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมกันจนจบเนาะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
I was a good girl, follow the rules, girl. Tried to make the whole damn world love me. But now I dance how I want, say what I mean. Got dreams too big to stay clean. Yeah, I was a good girl till I.